สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 1 ลีกครับ คู่แรกครับ สิงคโปร์พบกับไทย คืนนี้เวลา1 ทุ่มทัพช้างศึก ผลงานเกมนอกบ้านทำออกมาได้ไม่ดีนัก แถมเจ้าถิ่นอย่างสิงคโปร์2เกมเหย้าท้ายสุดเพิ่งชนะรวดมา น่าจะมีความมั่นใจกันเต็มเปี่ยม ฉะนั้นเกมนี้เล่นบอลรอง สิงคโปร์ชัวร์กว่าเยอะ คู่ที่ 2 จีน พบกับเกาหลีใต้ คืนนี้เวลา1 ทุ่มเกาหลีใต้ ไม่แพ้ใครมาตลอด 5 เกมที่ผ่านมาทุกรายการ บ่งบอกถึงแนวรุกสุดอันตรายของพวกเขา แถมเจ้าบ้านอย่างจีน เกมรับยังมีปัญหาอยู่หน่อย ยังต้องปรับจูนกันอยู่ ฉะนั้นเกมนี้อายุเชียร์เกาหลีใต้ไม่แพ้ คู่ที่ 3 เวียดนาม พบกับอิรัก คืนนี้เวลา1 ทุ่มแม้เวียดนาม จะมีฟอร์มที่ดูแผ่วลงไปบ้าง ทว่าเกมเหย้าของพวกเขาทำออกมาได้ดีไม่น้อย ด้วยผลงานไร้พ่าย 10 เกมติดทุกรายการเสมอ 1 บวกกับอิรัก ผลงานหนักไปทางเสมอในช่วงนี้ คาดเกมนี้เวียดนาม พาลุ้น คู่ที่ 4 อุซเบกิสถาน พบกับอิหร่าน คืนนี้เวลา2 ทุ่มอิหร่าน มีขุมกำลังที่แข็งแกร่งไม่เบา แถมแนวรุกของพวกเขายังมีดีอยู่ไม่น้อย ด้วยสถิติชนะ 9 นัดติดต่อกันทุกรายการที่ผ่านมา ส่วนเจ้าถิ่นอุซเบกิสถาน ยังไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้เลยตลอด 7 นัดหลังที่พบกัน ฟันธง อิหร่านมาเต็ม คู่ที่ 5 ซีเรีย พบกับญี่ปุ่น คืนนี้เวลา 3 ทุ่ม 45 ซีเรีย ขุมกำลังเป็นรองผู้มาเยือนอยู่ไม่น้อย แถมฟอร์มยังไม่แน่นอนเดียวแพ้เดียวชนะ ต่างจากญี่ปุ่นที่คว้าชัยมาได้ 7 เกมซ้อนทุกรายการ ฉะนั้นเกมนี้ฟันธงญี่ปุ่นดูเดือด 5 คู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ